ติดตายอีกโอ้
วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์
เออ ไปขึ้นทางด่วนกลับสิ
คนกลับอีก
คนกลับวันอาทิตย์คนกลับ
ขึ้นทางด่วนอะยอมเสีย ยอมเสียนิดนึง
อ๋อเออวันนี้เขาหยุด
ไปขึ้นทางด่วนดีกว่าพี่ว่า
วันหยุดมันติดกัน3 วันเนาะ
ไบร์ทจะไปกลัวอะไรลูกทะลุลำลูกกา ไปลงมอเตอร์เวย์แล้วก็เข้าซอยกม.8ถึงบ้าน
โอ้ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่หรือไม่ก็ไปขึ้นทางด่วนลงเชียงรากไงไว้
อย่าบอกอย่า อย่าบอกไม้
ขึ้นทางด่วนลงศรีสมานก็ได้เอา
อย่าบอกไบร์ทไปเส้นทางอื่น
ศรีสมานไม่ได้ดีบ้านไบร์ทอยู่นวมินทร์
พี่แอมนี้ล่ะ
ได้ ขึ้นทางด่วนไปลงรัชดาก็ได้พี่แต้มแล้วก็ขับออกด้านนู้นไป
อ่าถึงแล้วเหรอ
โอ้ยยิ่งติดกว่าเดิม
วนแล้วเหรอ
วนละ
วนแล้วเหรอพี่เนทอ่ะ
แล้วก็รอพี่เน็ตก่อน
เอ้ยพี่ไบร์ทเซียนกว่าเนี่ย
พี่ไบร์ทเขาจับเวลาถูก ก็เน็ตบอก11 โมงไง
ฮะ
ไม่ไม่ไม่คือเซียนนี่หมายถึงว่ามาแบบไม่ต้องไปหาวนอะไรมากมาย
ไม่ข้างหลังน่ะล่มก็ล่ม
ข้างหลังไงที่ลานจอดรถ
วนแล้วเหรอ
ไม่นี่ไงมาจอดตรงนี้ไง
วนอยู่วนรถอยู่
อ๋
อ๋อเออใช่
รถฉันก็เดินอ้อมไปนี่นะแก
อ ก็เห็นสนามฟุตบอลคือเอาสนามฟุตบอลเป็นหลักสวัสดี
สวัสดีครับ
อ๋อ
ครับ
วาย
เอามาฝากเขาเหรอ
ฝากเนส
บอกแล้วเอาเสื้อมานี่ก่อนไหม
<laughs> โถ
อืม
ถือให้ไหมลูก
เย็นแล้วนะ
ถือรอ
ไม่เลี้ยวมารถมาเจอสับปะรดพอดี
ถือให้มา
เลี้ยวรถมาเจอสับปะรดพอดีเออ
ให้ถ่ายรูปสวย
รถก็เลยพาหนีสับปะรด
ไม่ปิดพุงปิดพุง
ๆอ๋อพงไม่มีพง
เอ้ยไม่มีภูมิอย่ามาว่าไว้นะอย่ามาว่าไว้นะ
ดูดิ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 
ถ่าย
เออ
ไม่มีไม่มี
เลิก
ไบร์ทเตะบอลไม่มีพง
เรียนวะมีมืดมีมืดที่แอมบอก
ไว้
เห็นพี่แอมบอกอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อวานเห็นเยลลี่พูดอะไรถ่าย ว่าจะมีซีนเยอะก็ได้ไปเนสอะไรอย่างเงี้ยคู่ฮอตอะไรอย่างเงี้ย
เบย
โอ้
โอ้ย
ป้าแย่งซีนเขาไปป่ะ
เบยเลย
ไม่ใช่ละครของเรา
เอาเรื่องของเขาเรื่องของเขา เอาไม่โปรโมทนะเธอ เดี๋ยวถ่ายไปฝากพยาบาลหน่อยที่พยาบาล
ถ่ายไฟ
สวยป่ะสวยป่ะ
พยาบาลไปไหนอะนะ
เขาหล่อไหม หล่อไงหล่อไง
พยาบาลไปไหน
พยาบาลทำงาน
อืม
อ๋อ
สารพยาบาล
เดี๋ยวตามมาตอนเย็นๆ ไปฝากแม่คุณด้วยอ่ะ
คือตาเพื่อน
แล้วมันไปเตะบอลตากฝนเพื่อ
ยังไงนะ
ไว้
เอ้า
ทำทำไมเดี๋ยวไม่สบายขึ้นมา
ไม่หรอกแค่แอคถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้ววิ่งเข้าร่มเชื่อเลย
ฝากแม่คุณไม่คุณลูก
ไม่มัน
ไม่เจอนานแล้วพี่กุล
เออไงล่ะ
ฉันไม่ได้ขาดำข้างนึง
เอา ป้ามาข้างนี้น้องแสบตา น้องน้องไม่ค่อยหันไปทางนั้นนะแสบตาเนี่ยมาข้างนี้เลย
หืม ไม่เป็นไรนอกสายตา
ไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมาเออใช่ไม่ต้องหันมาหันไปทางนู้นเลย
เออ
รอรอ เมื่อ
ไม่ได้เอากล้องมาด้วย
คิดถึงเนทเอาไม่ใช่
ถ่ายในอาคารนี้
ถ้าทาแป้งเนียนๆหน่อยโอ้โห
ถ่ายนอกอาคารพี่โอ
ถ่ายนอกอาคารจริงปะ
พูดเล่นจริงวะ
เอออ่ะ
ฝากบอกอะไรพี่
มา
รอแล้ว
คุณมั่ง
มาขอ